สวัสดีค่ะผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ เช่นเคยนะคะ นี่วันนี้เปิดตัวมาด้วยบอนสีหนุมานอมพลับพลานะคะ <laughs> หลับไหลไปนานตื่นฟื้นขึ้นมานะคะ กำลังสวยเลย แต่ที่เห็นสวยๆนี่ไม่ใช่ธรรมดานะคะ เขามีศัตรูเพียบเลยฝนตกมาแล้ว เจอศัตรูมาเพียบเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูศัตรูกันเลยนะคะว่ามีอะไร ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะ นี่เห็นไหมท่านผู้ชมคะเดี๋ยวนะเอาไม้ชี้ให้ดู นี่มาเลยเจ้าตัวนี้เพียบเลยนะเนี่ย นี่ ไม้ชี้ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง นี่ไต่เข้ามาในโคลนเนี่ยโอ้โยเยะเลย แบบนี้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ย เดี๋ยวไม้ชี้ถูกไหมเนี่ยในขอบตัวเล็กๆนี่ใช่หมดเลย แบบนี้ไม่ไหวต้องกำจัดแล้วค่ะ ยกมาแช่น้ำเลยค่ะนี่ แช่น้ำลงไปเลย ลองแช่ลองดูนะคะ อีกไม่นานเดี๋ยวก็จะขึ้นมาเต็มขอบเลย แล้วเราค่อยเอาออกไปทิ้งที่อื่น แม่ใหญ่แอ๊กแกใช้วิธีนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ เวลากำจัดเนี่ย เดี๋ยวหายใจไม่ได้ก็ออกจะเดี๋ยวก็ออกจะขึ้นมาเองค่ะ ก็จะไต่ขึ้นมาเองเลยนี่ แช่ไว้ทั้งวันเลยนะคะ ทั้งคืนเลย วันรุ่งขึ้นค่อยเอาออก เดี๋ยวเขาก็จะมาไต่ตามขอบเนี่ย จะเห็นได้ว่าตัว ศัตรูหอยทั้งหลายเริ่มไต่ขึ้นมา เดี๋ยวแม่ใหญ่แอ๊กจะหมุนให้ดูนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู เห็นไหมคะ เดี๋ยวเอาไม้ชี้ให้ดูนี่เต็มขอบเลยนะคะ นี่ใช่หมดเลยค่ะ นี่ ไปเกาะแม้กระทั่งก้าน นี่ไงตรงก้านเนี่ย นี่ เราก็จะหาอะไรมาช้อนเอาเลยแบบนี้นะคะ ช้อนตักไปทิ้งที่อื่น หรือไม่แม่ใหญ่แอ๊กก็จะ ตักเอารวมๆกัน แล้วก็ไปลงถังน้ำหมักเลยนะคะ นี่เห็นไหม ไม่รู้กล้องโฟกัสได้ไหม <laughs> เนี่ย เดี๋ยวอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ อ่ะ ก็โอเคนะคะ วิธีกำจัดของแม่ใหญ่แอ๊กนะคะ บอกวิธีแล้วเนี่ยคือวิธีการกำจัด อันนี้แค่ตัวเล็กๆนะ ยังไม่เห็นตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่เบ้อเริ่มไม่รู้หอยทากหอยเจดีหอยอะไรอันนี้หอยเจดีเล็กมานะนี่แม่ใหญ่แอ๊กก็จะ ปกติแม่ใหญ่แอ๊กก็จะ เอาช้อนเอาตะแกรงอะไรมาตักตักตักแล้วก็ไปรวมๆกันอยู่ที่ถังน้ำหมักเลยนะคะ อันนี้บอกวิธีแล้วนะคะ ถ้าทำให้ดูเดี๋ยวคลิปยาวนะคะ วิธีง่ายๆ ไม่ต้องใช้สารพิษเลยนะคะกำจัดแบบนี้ง่ายนิดเดียว เวลาจะจับก็ใช้ช้อนใช้ตะแกรงอะไรเคๆรวมกันนะคะ จะได้ไม่ต้องจับนะ ก็สะดวกอยู่นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ นี่หนุมานอมพระพรา หนุมานอมพระพราแม่ใหญ่แอ๊กมีเยอะนะชอบนะคะ ไม่ได้ถ่ายตอนอยู่รวมๆกันให้ดู